สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะ กรกฎาคมของชาวธาตุน้ำค่ะชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมีนมีกรกฎแล้วก็มีพิจิกนะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีนกรกฎพิจิกในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะเป็นอะไรกันนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไพ่พลังงานหลักในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขากันก่อนนะ ไปดูไพ่พลังงานหลักในความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุน้ำกันไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจ้ะธาตุน้ำ มีไพ่หนึ่งไม้ หนึ่งไม้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่หมายถึงรักครั้งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในชีวิต หนึ่งไม้น่าจะเป็นไพ่ของการที่เจอคนใหม่ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงศึกษาดูใจ การตั้งต้นใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งน่าจะคาดหวังได้ถึงความเจริญงอกงาม นะหวังว่าหนึ่งไม้สำหรับ ธาตุน้ำจะเป็นไพ่ที่ดี ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เดี๋ยวไปดูกัน หรืองานใหม่ ตำแหน่งใหม่อาจจะนำพาคุณให้ไปเจอกับความรักก็ได้นะคะ ไพ่ธาตุน้ำค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะสถานการณ์เป็นยังไงของคุณ มีไพ่บุ๊กบางท่านเจอกันในสถานศึกษา การอบรมการเรียน เทรนงาน บางคน มีคนนึงดูแบบเรียนเก่งมากๆคงแก่เรียนอาจารย์ วิชาการชอบสอนก็ได้ ดูสิ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ มีไพ่ทราย Service มีไพ่หลอด แล้วก็มีไพ่ Messenger ในหน้าไพ่อะเหมือนแบบ เรากำลังมีเรื่องเศร้าเสียใจแล้วก็มีผู้ใหญ่หรือเรื่องงาน คอยดึงคุณน่ะคอยดึงคุณคอยช่วยเหลือคุณให้คุณแบบ โฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินมากกว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ว่าได้แต่มีความรู้สึกว่า เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะกำลังเจอกับความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่มีคนที่ปรารถนาดีกับคุณหวังดีกับคุณแล้วเขาค่อนข้างอายุมาก มีไพ่ทรีกับไพ่หลอดเนี่ย ก็เป็นได้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะชาวธาตุน้ำ ดูซิคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธาตุน้ำคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีไพ่ Empress สี่ไม้ค่ะ Judgment Sun โห แล้วก็10ไม้ แล้วก็ไพ่7ไม้ ในหน้าไพ่ค่อนข้างชัดเจนมากว่าเรารู้สึกถึงสภาวะการเป็นครอบครัวของคนคนนี้ได้ คนคนนี้น่าจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้ เป็นคนที่คุณเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นคนเนี้ย ค่อยน่าสู้ ค่อยน่าพยายามหน่อย หรืออาจจะเป็นคนแรกเลยก็ได้ที่สู้เพื่อให้ได้มีคุณดูแลคุณนี้ก็ได้นะ เขารู้สึกไงกับคุณคะ ธาตุน้ำ มีไพ่คิงถือถ้วย ก็เพราะเขาก็ชอบคุณ เขาก็รักคุณแหละ ก็ชัดอยู่นะคิงถ้วยอะ มีคิงถ้วย มี Tower มีควีนถือดาบ มีไพ่ The Fool แล้วก็มี Hierophant แล้วก็มี Devil นะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พีอาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะ ส่วนหนึ่งพี่รู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้น่าจะทำให้คุณรู้สึกถึงคำว่าเป็นครอบครัวได้ เขาน่าจะ เหมือนแบบเป็นคนที่ขึ้นมาปกป้องคุณได้ รับคุณได้ แม้คุณจะโอเคไม่โอเค พี่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เวลาอารมณ์ร้อน คุณจะไม่สนใจใคร เวลาที่คุณ แอบรู้สึกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างมีอิสระในตัวเองสูงอะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ถามว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาก็ยังรักคุณอยู่ดี ไม่ว่ายังไง หนึ่งไม้เท้าตรงนี้มันอาจจะหมายถึงการให้โอกาสคุณเรื่อยๆก็ได้ คุณเลยมีความรู้สึกว่า จะมีใครบ้างล่ะ ที่จะสามารถเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกได้ว่า รับคุณได้ในหลายๆมิติ รับข้อดีคุณได้ใครๆก็รับได้ แต่รับข้อเสียของคุณได้อะ มันอาจจะมีแค่คนคนนี้หรือเปล่า เวลาที่คุณโมโห เวลาที่คุณเหวี่ยง เวลาที่คุณไม่แคร์ world เวลาที่ โอเค บทจะดีก็ดี บทจะร้ายก็ร้าย บทจะหึงก็หึง อะไรเงี้ย แบบ1วันพันเรื่องราวอย่างเงี้ย มีแต่คนคนนี้ที่น่าจะรับคุณได้ แล้วเขาก็รับคุณได้เพราะข้อเดียวของคุณเลยนะ เขารักคุณ แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ <laughs> คนคนนี้หมดรักคุณเมื่อไหร่ พี่ว่าเขาก็ไป แต่ในวันนี้ที่เขายัง accept คุณได้ ยังโอเคกับคุณ ก็เพราะเขารักคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้ว่าเนี่ยมันคือตัวเรา เรารู้สึกมันก็งองแงงไปนิดนึงเนาะ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ อ่ะ มาดูกัน เขาคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้คะธาตุน้ำ มีไพ่สามไม้ Hangman High Priestess Strength World สี่เหรียญในหน้าไพ่ ถามว่าเขาคิดจะทำยังไงความสัมพันธ์นี้ ถ้าบังเอิญเราไปเจอความสัมพันธ์เวอร์ชันเรา 2-3 คน รู้แหละว่ามันต้องจบในวันใดวันหนึ่ง แต่ยังไม่พร้อมที่จะเลิก ยังไม่พร้อมที่จะปล่อย ยังไม่พร้อมที่จะวาง ยังอยู่ทั้งตัวจริง ยังอยู่ทั้งตัวสำรอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไหน 2 ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบ โสดกับโสดนะคะ ในหน้าไพ่อ่ะ พี่รู้สึกว่าเขาจะไปหาวิธี ทำให้ สถานะในความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากขึ้น 3ไม้คือไปหามุกใหม่หาอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะแก้เกม ในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันต้องติดขัดตรงนี้แน่ๆเลย เพื่อให้สุดท้ายเขาและคุณได้ลงเอยกันได้ เป็นแบบนั้น เขารู้สึกว่าเหมือนเขารู้แล้วว่าข้อสอบมันเป็นประมาณไหน แต่เขายังตอบไม่ถูกข้อแค่นั้นเอง เขาจะตอบมันให้ถูกข้อให้ได้นะคะ ให้ตรงใจคุณให้ได้ แนวโน้มความสัมพันธ์สิ ธาตุน้ำ Chariot ควีนไม้ Temperance Moon แล้วก็3เหรียญ ถ้าเป็นเรา 2-3 คนอยู่ในโหมดการเจรจาและมีเกณฑ์ที่ จะแบ่ง ใช้คำว่าแบ่ง เจรจาแบบวันคู่วันคี่หรืออะไรแบบในลักษณะที่ก็ยังมีกันในโหมด2คน 3 คนยังไม่ปล่อยกันไปอ่ะ เพราะว่ามีความรักอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นในโหมดของคนโสด ถ้าเป็นในโหมดของคนโสด พี่ก็แอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเขาจะพยายาม เข้าหาคุณด้วยมิติต่างๆ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เพื่อที่จะทำให้วันหนึ่งคุณรักเขาให้ได้ เพราะเขาเชื่อว่าอย่างน้อยๆ ถ้าคุณไม่ได้ปิดกั้นเขา ยังไม่ได้ บล็อกเขา ยังไม่ได้ ให้เขาไม่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต นั่นแปลว่าเขายังมีหวัง แล้วก็คงเดี๋ยวจะมีพาไปเที่ยว พาไปไหน ใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ย เพื่อให้คุณเปลี่ยนใจได้สักวัน ประมาณนั้นนะ ในหน้าไพ่ ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่แนะนำสิ มีไพ่ขอถามก่อนนะ มีไพ่คนในใจ เนี่ย คนที่รักก็คือรักจริงๆแหละ มีไพ่รักเลยเห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เจอใครที่รักคุณก็ขอให้โชคดี เข้าวัดทำบุญบ้าง ในส่วนของบางคนที่แบบทำไมของหนูมันตรงกันข้ามของหนูมันมีปัญหาก็ไปทำบุญบ้าง <laughs> สติไม่เชิงหรอกแค่มีสติอยู่กับตัวเอง แล้วก็รับรู้ได้ว่าถ้ามาทรงเนี้ย ให้รู้ไว้เลยว่าความสัมพันธ์เวอร์ชันเรา 2-3 คนน่ะ ถ้าเขามาพูดว่าทำท่าจะเลิกจะเลิกอะประเด็นคือให้เขาไปเลิกมาก่อนแล้วค่อยมาจะง่ายกว่า ไม่งั้นคุณก็จะงงอยู่เนี่ย งงกับสิ่งที่เขาทำงงสิ่งที่เขาพูดทั้งๆที่มันไม่มีอะไรให้น่างงเลย ให้เขาไปชัดเจนกับตัวเองมาก่อน เหมือนง่ายๆ เหมือนเราเปิดบริษัท แล้วมีคนนึงบอกว่าเขาอยากมาทำงานกับเรามาก เรากำลังจะรับเขาเข้าทำงาน แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขายังไม่ยอมลาออกจากบริษัทนั้น แล้วเรื่องจริงเขาจะมาทำงานบริษัทเราได้ไงอะ ในแบบ full time ในแบบเต็มเวลา ถูกไหม เหยียบเรือสองแคมมันไม่ได้อยู่แล้วอะ ประมาณนั้นอะนะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ